สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม มาดูน้องโพเงินมาเล่นน้ำ ช่วงเที่ยงนะครับแม่ๆเพราะอากาศร้อนนะครับผม ดูครับน้องโพเงินวันนี้ได้น้องเบียร์มาเล่นเป็นเพื่อนนะครับผมดู เล่นน้ำคลายร้อนนะครับผม เพราะว่าน้ำประปาไม่ไหลนะครับผมเราก็ได้ พาน้องโพมาเล่นน้ำสระใหญ่นะครับผม นี่ ให้ผ่อนคลายบ้างนะครับผมเมื่อวานก็ทำงานทั้งวันนะครับผมน้องโพโอ้ ดูครับผม นี่ ดูช็อตเด็ดๆครับผมช็อตเด็ดๆร้อนมากนะครับวันนี้เลยได้พามาเล่นน้ำช่วงเที่ยงนะครับผมนี่ดู พาน้องเบียร์ มุดไปทั่วเลยนะครับผม หลังอ้วนกลมเลยนะครับผม นี่ ดูจะเอาน้องเบียร์ตกจนได้นะครับผม นี่ ดู นี่ น้องโพเงินนะครับผมก็จะครบ9 ปีเต็มแล้วนะครับเดือนพฤษภาวันที่20นะครับแม่ๆ น้องโพ เงินนะครับผม เล่นน้ำคลายร้อนแต่อาการออกมากเลยนะครับวันนี้นะครับผม อาการเล่นรุนแรงนะครับผม โอ้ เราไม่ปล่อยน้องเล่นน้ำนะครับวันนี้ให้น้องเบียร์เล่นเป็นเพื่อนนะครับผม โอ้ท่าพิสดารครับผม น้องปูทำไมตาโตจังเลยวันนี้ <laughs> ดูครับตาโต นี่ไม่ยอมลงจากหลังผมเลยครับไม่ยอมลงจากหลังผมเลยครับจะเอาลงให้ได้หรือครับ นี่ เออทำอะไรอย่างนั้นทำอะไรอย่างนั้น แน่ แน่ โชว์ความสามารถเลยครับวันนี้ ตั้ม เล่นน้ำเหมือนช้างตกมันเลยนะครับผม ดู <laughs> ชุดบอลเนี่ย ไม่ยอม ไม่ยอม เล่นน้ำนี่ผมว่าเหมือนช้างตกมันเลยนะครับผมไม่ยอมสะบัด สะบัดเนื้อสะบัดตัวนะครับผม น้องเบียร์ก็จับเชือกคออยู่นะครับแม่ๆมีสายรัดให้จับด้วยนะครับผม นี่ น้องโพนี่ถ้าเล่นอย่างนี้มีความสุขนะครับแต่ถ้าเขา เข้าไปในเพื่อนเมื่อวานนะครับร่วมงานแห่โอ้ เรียบร้อยมากเลยนะครับผม เรียบร้อยมากๆเลยนะครับผม ถ้าแต่งตัวนี่ยืนนิ่งเลยนะครับผมน้องน้องนี่จะชินนะครับไม่เหมือนบางเชือกบางเชือกนี่จะไต่ไปเรื่อยแต่น้องโพนี่นิ่งเลยนะครับผม โอ้ เอาไปไหนครับไปไหน น้องเบียร์ไปไหน น้องเบียร์จะน้องภูจะไปไหนน้องภู โอ้ยผมไปสำรวจเฉยๆเดี๋ยวผมก็มาดูครับยกงวงยกงามาแล้ว วันนี้มีเด็กๆมาเล่นด้วยนะครับ เด็กๆมาเล่นน้ำเป็นเพื่อนน้องโพนะครับทั้งน้องเบียร์ทั้งเด็กๆเลยนะอบอุ่นเลยนะครับวันนี้นะครับผม เพราะว่าอากาศร้อนเราต้องพาเล่นน้ำนะครับผม โอ้โทรศัพท์ร้อนมากเลยขนาดถ่ายคลิปนะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแม่ฝากเป็นกำลังใจทางช่องน้องโพเงินช้างแสนสนนะครับผมแล้วอย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมจะได้ชมคลิปดีๆของน้องโพนะครับผม ดูครับถูนะครับแม่ๆครับถู ถู ถูอะไรอย่างนั้นโอ้ย นี่
เอานิ่ง
สวัสดีครับเรารอกันเร็วสวัสดีครับเรารอกันเร็ว
ไปนะไปสูงบนไป
สูงบนเสียงก่อนเสียง โอ้ เสียงเหมือนไม่อยากร้องเลยนะครับผม ขึ้นมาลงใหม่นะครับแม่ๆก็จะลงไปใหม่นะครับนี่ดู เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ถอยลงดีกว่าครับอุ้ยนี่สไลด์ลงเลยนะครับแม่ๆสไลด์ลงเลยนี่นี่ นี่โอ้โห สไลด์ลงเลยนะครับ